สวัสดีครับท่านผู้ชม วันนี้เราอยู่กับเกม Destiny Go กันอีกแล้วนะครับผมอ่ะซึ่งคลิปที่แล้วที่ผมทำไปก็แบบผมมีอะไรให้ทำเยอะมากเลยนะ คือแบบมันเยอะจนแบบ มันก็ดูดเวลาชีวิตผมไปเยอะอีกแล้วอะเกมเนี้ยตอนที่แรกตอนแรกๆก็แบบมันก็ยังดูดหนูดน้อยอยู่นะ พอมาตอนนี้ปุ๊บเริ่มเยอะแล้ว มันเริ่มดูดเวลาชีวิตเยอะแล้วนะครับผม อ่ะมา ซึ่งครั้งที่แล้วผมก็ทิ้ง ทิ้ง
ぼんやりして、
ทิ้งคำถามบอกว่า
ちょっと話でもしましょう。
ทิ้งตัวเลือกใช่ทิ้งตัวเลือกให้ท่านผู้ชมเลือกนะครับว่าผมจะเปิดตู้ ห้องดาราศาสตร์ ในคลิปหน้าหรือจะไปเปิดพร้อมกับตัวละครเทพน้ำนะครับผม ซึ่งผมก็ให้ข้อมูลผิดไปอีกแล้วนะครับผมเพราะว่าตัวละครหน้าที่จะเข้ามาเนี่ยเป็นตัวละครของอ่า เป็นตัวละครของดอนกิโทเต้นะครับผม ซึ่งตัวละครดอนกิโกเต้เนี่ยเป็นตัวละครแท้งธาตุลมนะครับผมซึ่งตัวละครนี้เนี่ย ในอนาคตอันอันไกลโพ้นอ่ะมันจะมาอยู่ในตู้ธรรมดาไงคือมันไม่ใช่คือมันจะเอามาใส่ในตู้ตัวทั่วไปนะครับผมคือตู้ตู้นี้นะ ดังนั้นคือเราก็สามารถข้ามและแล้วก็เก็บเพชรไว้รอเทพน้ำได้อีกนะครับผมคือใครอยากเปิดก็เปิดได้เหมือนกันนะเพราะมันเป็นแท้งธาตุลมไงเออ ส่วนตัวผมเพราะว่าผมเห็นว่าเพราะว่ามันจะเข้าตู้ทั่วไปผมก็เลยจะข้ามนะครับผมกับตู้หน้านะอ่ะ มา ในคลิปนี้เราก็จะมา เปิดตู้ห้องดาราศาสตร์กันนะครับผม แล้วก็ธาตุดินเหรอ อ่าเปิดดีไหมตัวดิน ตอนนี้ก็อยากทำทีมดินอยู่นะเพราะว่าทีมดินแม่งก็เก่งอยู่นะเอาจริงๆอืม อ่ามามาก่อนอื่นเลยตัวไอ้นี่ดีกว่ามาเปิดหัวใจดีกว่านะครับผมตู้หัวใจนะ โอเคเรียบร้อยเกลือ หวังอะไรไม่ได้นะครับผมตู้เนี่ยตู้ friendship เนี่ยมันมันออกยากอยู่แล้วแหละ อ่ะมาตู้ตู้ธาตุนะครับผม ไป เรียบร้อยโอ้โห ม่วงหกตัวเหรอเออก็ได้อยู่ละม่วงหกตัวก็เยอะอยู่นะ อืม เฮ้ยเสียวว่ะ คือ มันเสียวตรงที่ห้องดาราศาสตร์เนี่ยแหละเพราะว่ามันมันมีโอกาสได้ของดีมากไง คือเข้าใจว่าถ้าผมได้เพชรสามหมื่นเนี่ยคือถ้าได้ผมถ้าผมได้เพชรสามหมื่นนะคือแบบ โอ เอ็ม จี อ่ะคือมัน โอ เอ็ม จี มากเลยนะรู้ป่ะ โอ้โหแล้วของอย่างอื่นมันก็ดีหมดเลยดูดิ โอ้โหแล้วยังมีตายศตายศที่โคตรดีสีแดง โอ้โห ส่วนของเกลือก็จะตามนี้อันนี้อุปกรณ์ตีบวกมีเงินมีน้ำเขียวมี ตัว พี วี พี มีนี่คริสตัลศักยภาพ เอาง่ายคือของดีโอกาสออกตู้นี้แม่งยากมากเว้ยแต่ถ้าออกคือมึงเฮลั่นบ้านได้เลยนะตู้เนี้ย อ่ะผมสิ่งที่ผมเลือกตัวละครไว้นะครับผมคือผมเลือกตัวของไต้เกี้ยวกับเสี่ยวเสี่ยวเกี้ยวนะครับผมเพราะว่าผมต้องการตัวละคร sup นะครับ ซึ่ง sup ที่ดีที่สุดในเกมนี้ก็น่าจะเป็นไต้เกี้ยวเสี่ยวเกี้ยวนี่แหละธาตุแสง ถ้าผมได้เธอมาแล้วผมก็คิดว่าจะเอาเปิดตัวต่อไปจะเป็นตัวอะไรดีวะเอาตัวนี้แล้วกันนะ ชื่อชื่ออะไรนะจำชื่อไม่ได้แต่ก็อันนี้อันนี้โหดนะครับผม อ่ะแต่ไต้เกี้ยวเสี่ยวเกี้ยวดีกว่านะครับตอนนี้ มา เรามาลุ้นกันไหมว่าจะออกอะไรบ้าง ถ้าดีสุดเลยขอเพชรสามหมื่นกับอุปกรณ์แดงเว้ยอันนี้คือขอไม่เยอะเลยนะหรือกูขอเยอะไปวะ เอาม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 าเรามาเปิดกันดีกว่านะครับผม multi แรกนะครับ ไป โอ เอ็ม จี กูแตก <laughs> โอ้โหดูของนี่สิกูบอกเลยว่าตู้นี้แม่งมีสิทธิ์เกลือสูงมากเว้ย คือที่ผมเสียเพราะว่าตู้นี้มันมีโอกาสเกลือสูงมากและมันเกลือจริงๆโอ้โห คือบอกเลยนะครับว่าถ้าออกนี่คือเฮรันมันเลยนะเพราะว่าโอกาสออกของดีแม่งน้อยมากเลยเว้ย อ่ะมา multi ต่อไปนะขอร้องออกให้หน่อยเถอะ
世話をしてほしいって？私と小教にそんな義理はないわ。
ว้าว
私たちの
ได้เฉยเลยได้เกียวเสือเกียวนะครับผม
孫尚香お嬢様だけ。手助けするのはお嬢様を連れ戻すまでの
เฉย ได้เฉยเลยโอ้
期間限定だから。勘違いしないでよね。
เยี่ยมจริงๆนะครับผม หนึ่งจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ออกให้ว่ะ โอ้โห และแม่งที่เหลือคือเกลือเว้ยดูดิ เกลือยับเลยที่เหลือ เอาเอาเปลี่ยนตัวเปลี่ยนตัว เอาตัวนี้มาต่อนะครับผมชื่ออะไรนะอ่า ซูมาอี้เออเออ ถ้าได้ซูมาอี้แล้วเราจะไปเอาลิชากันต่อนะครับผม มา ขอร้องออกให้หน่อยเถอะไม่อยากเกลือเว้ยคือมันเสียวเกลือมันมันออกยากอะของตู้เนี่ยมันออกยากมากเลยนะครับผม มา โอ้ กูเห็นแล้วกูท้อว่ะ แต่ที่คิดว่าศักยภาพหกชั่วโมงสองถุงนี่ก็โอเคนะแต่ที่เหลือคือไม่เอาดิที่เหลือนี่คือมันรับไม่ได้มากเลยนะเนี่ย ขอร้องซูมาอี้ multi ต่อไปต้องออกให้นะ มา yes
を雇うとはいい度胸。
โอ้
せいぜい私をがっか
เอาเว้ยเอาเว้ย มาเว้ย ไม่เกลือว่ะ โอ้แต่ที่เหลือคือเกลือว่ะไม่ที่เหลือคือเกลือ เอาไป recharge กูขอ recharge ต่อมา ต้องเอา recharge ยี่สิบสองสอง multi เนี่ยหรือแค่สอง multi แล้วเว้ย recharge เข้าใจเปล่า มา yes โอ้ ว้าว
リチャードです。帝国の第一王
เอาว่ะ
王位を継承する。
อะไรครับเนี่ย
その名は人類がいずれ故郷を解放することを示
เฮ้ย วันนี้มันเปิดกาชาเหรอวะดวงดีจังวะเอ้าถ้าจะมาครบกูขอครบครบทุกตัวเลยทัดแสงทัดมืดเนี่ยกูขอครบเลยมา ได้เปล่าได้เปล่า โอ้ยไม่ได้โอ้โห เอาวะสามตัว เฮ้ย ปลดพันธะยับเลยตอนเนี้ยคือเปิดเปิดพันธะเยอะยับเลยนะครับผม โอ้พันธะเปิดรัวๆบอกเลยเปิดรัวๆ เปิดงานโอ้โหเปิดใช้งานมา My God สุดยอดว่ะ เชี่ยโคตรดี ที่ผมอยากมีตัวละครเยอะๆไว้ก็เพราะว่าจะเอามาเปิดพันธะนี่แหละนะครับผมเพราะว่ามันจะได้ค่า พลังเพิ่มนิดๆหน่อยๆนะฮะ โอ้โห เชี่ยดีจัดละดีอะ อะไรอะโอ้ไม่เกลือว่ะ หนึ่งจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ออกให้กูสามตัวเลยเหรอโอ้โห เย้สุมาอี้ได้เกี้ยวเสี่ยวเกี้ยวกันแล้วก็รีชาร์จได้ครบเลยอะได้ได้ทุกตัวเลยโอ้ เยี่ยม มีชิ้นส่วน เอส อาร์ ใช่ไหมอ่าใช่เอาเปิดนี้ต่อดีกว่านะครับผม โอ้ลาฟาเอล ลาฟาเอลปั้นได้แล้วนี่ปั้นได้เพิ่มอีกแล้วโอ้โห ทีมดินกูสงสัยน่าจะมาแน่บอกเลยไม่ไม่ไม่น่านานนะครับทีมดินนะ
ラファエロ様の特製キャンディー。ラファエロがさらに可愛くなりました。
ทีมดินไม่น่านานนะ แต่ตอนนี้คิดว่าศักยภาพหมดมากเลยคือขาดแคลนอ่ะ โอ้โหคลิปนี้โคตรคุ้มนะครับผมไต้เกี้ยวเสี่ยวเกี้ยวริชาร์ดที่หนึ่งสุมาอี้โอ้
あ、
คุ้มจัด
小京の胸のあたり、
คือไต้เกี้ยวเสี่ยวเกี้ยวดูดิมัน buff ดีมากเลยอะ
汚れてるみたいです。
เนี่ยเพิ่มพลังโจมตีสามสิบหกเปอร์เซ็นต์
申し訳ありません。
สูงสุดสองรอบเนี่ยคือแบบโอ้พระเจ้า
ちょっと見てくれ、あの、
และนี่ก็แบบอะไรนะ
戦闘なら、小京とお姉様は
เพิ่ม speed สิบห้าและ damage สุดท้ายอีกสิบห้าดูดิ
少し自信がありますから。私たちは全力で、
คือแบบ
あの、
มันมัน buff ดีมากอะตอนเนี้ย
小京とお姉様。
อ่ะริชาร์ดก็เหมือนกันนะครับผมริชาร์ดก็เป็นแบบ sup tank กึ่ง
あまり世の身分を気にす
tank sup เพื่อนนะครับผม
王女は
ก็ก็ดี
すべて世は帝世は帝国。
โอ้โห ซูมาอี้นี่คือตัวละครธาตุมืดที่ค่อนข้างโกงอยู่ในระดับหนึ่งนะครับผม
私の下僕とならぬか。戦いほど心躍るものはない。
คือ tier list ก็เป็นไต้เกียวสีอันดับหนึ่งริชาร์ดอันดับสองซูมาอี้อันดับสามแล้วก็ตัวสุดท้ายที่ผมไม่ได้เปิดก็คือตัวอะไรนะ จำชื่อน้องไม่ได้อะ อ่า ดันเต้ ใช่ใช่ดันเต้ ดันเต้คือห่วยสุดในธาตุแสงธาตุมืดเลยนะ โอ้โห เพิ่มอีกหมื่นห้าโอ้ my god โอ้ สวรรค์ ทำอะไรดีเนี่ย มือสั่น มือสั่น ไม่คิดว่าจะดวงดี อู้ มีคริสตัลศักยภาพ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงหกอัน <gasps> นานี่ ใช้สักสองอันนี้ โอ้ สองพัน เงินก็ขาดแคลนตอนนี้ โอ้ my god เชี่ย เอาว่ะ มีของปั้นตัวละครเพิ่ม มีทุกอย่างเพิ่มแล้วเนี่ย โอ้ สวรรค์จงโปรดจริงๆ
私の下僕とならぬか、小僧。おの。
あ。
あまり。
ผมบอกก่อนเลยนะครับว่าใครจะเปิดห้องทำนายอ่ะ มึง
もっと強靭。
คุณต้องเตรียมหัวใจของคุณไปนิดนึง เพราะมีโอกาสเกลือสูงมาก เพราะตู้กาชานะมีโอกาสเกลือโคตรสูงเลย ผมบอกให้เลยนะ
あ、ああ、も、
คือถ้าใครเกลือก็ไม่แปลกเว้ย บอกตามตรงเลยคือใครเกลือก็ไม่แปลกเว้ย
もっともっと、ああ、もっ、ああ、もっともっと、
skill นี้ทำอะไรได้อะ
ご主人様の力、あの、
เพิ่มชีวิตแล้วก็เพิ่ม
少侠とお姉様は今、
อืม เพิ่มทนทาน
ご主人様隊員です。私たちの力が必要でしたら。
เอาจริงๆแค่นี้ก็เล่นได้นะ เออ แค่นี้ก็เล่นได้แล้วอะเอาจริงกดน้ำเขียวมาเพิ่มเพื่อปั้นตัวซูมาอี้กับดิชาร์ดนะครับผม
私の下僕とならぬ。お望み通り、少しち。おの、
โอ้ฟินว่ะ
お望み通り、
คลิปนี้โคตรฟินเลย
少し。
โอ้โห
おの、お望み通り、
ตอนนี้คือผมลอยแล้วอะ
少し。
ผมตัวลอยอะ แบบโอ้
お望
ดีจริง ดีจริงอะ ดีจริงนะครับผม
もっと。もっとする。
โอ้โห เงินหมดอีก โอ้ อันนี้ทรัพยากรผมเริ่มหมดแล้วเนี่ย เงินหมด น้ำเขียวหมด ทุกอย่างเริ่มหมดละ พันหก อ่ะ มากด ได้เงินเพิ่มแล้ว มาอัพกันต่อ
あまり世の身分を気にす。
น้ำเขียวขาดนิดนึง โอ้ หายใจไม่ทั่วท้องเลยตอนเปิดเมื่อกี้แม่ง
あまり世の身分をもっと鋭く、もっと強靭。
สงสัยต้องหาของทองมาใส่ให้แล้วแหละจริงๆ
私の下僕とならぬ。
อ๋อแล้วยิ่งเป็นคาถานี่ยิ่งหายากเลยนะคาถาแม่งแบบ ตัวละครคาถาผมมันไอเนี่ยมันมีน้อยอ่ะ
この服は
ไม่ใช่สิอุปกรณ์คาถามันมีน้อยมากเลยไอดีผมอ่ะ
サポートはねえ。
มีอะไรใส่อาวุธได้บ้างเอ่ย
こわた
โอเคใส่
あんたと知り合ってもう何年も
แหวนทองนะครับ อันนี้ก็ใส่ค้อนดินอ่ะ
女の子。私。
โอ้ my god เปลี่ยนทีมลงตีบอสกิลดีไหมอ่ะเพราะว่ามีไต้เกี้ยวเสี่ยวเกี้ยวมาบัฟให้อีก ความคิดก็อาจจะดีขึ้นกว่าเดิมก็ได้นะ อ่ะมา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 ลองไต้เกี้ยวเสี่ยวเกี้ยวดีกว่าโอ้ย มือสั่นเออ มันดีอ่ะ เอาวันนี้ออกเอาไต้เกี้ยวเสี่ยวเกี้ยวเข้าแทนนะครับผม แสงบัฟอะไรอ่ะบัฟโจมตีห้าชีวิตห้าแล้วก็อะไรอ่ะธาตุปะธาตุอีกสาม อืม โอเค มาดูกันสิว่าไหวแค่ไหนนะฮะ
さーて、今日の運勢はいかがでしょうかね。
เดี๋ยวเดี๋ยวเราไปบัฟไปบัฟหัวโตทำไม เดี๋ยวผมหรือว่าผมให้ยินผิดตำแหน่งวะ
ここが正念場だ。いっけー。消去行くわよ。
เอาบัฟเออ
お姉様。
แปดหมื่นสี่
エナジートランスミッション。
เอ้าเดี๋ยวหัวโตเอ้า
癒しの風よ、彼らに安らぎを。石煙狩り。
เอิ่มแป๊บหนึ่งนะครับผมมันมีอะไรแปลกๆ
癒しの風よ、彼らに安らぎを。
ผมว่ามันมีอะไรแปลกๆนะครับผม อ๋อรู้แล้วที่มันปั๊บหัวโตเพราะว่าไต้เกี้ยวเสี่ยวเกี้ยวผมไปปั๊บหัวโตเมื่อกี้ มันอยู่ที่ตำแหน่งการยืนแน่เลยแม่งเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวต้องเปลี่ยนเดี๋ยวต้องเปลี่ยนตำแหน่งการยืนนะครับผม นี่ไงแม่งบัฟหัวโตรัวๆเลย โอ้ชีต
ここが正念場だ。
กลายเป็นว่าเอียนสีไปปั๊บหัวโตแทน
お姉様。
ว้าว
エナジートランスミッション。
พีคจัดอันนี้อันนี้คือพีคจัด
癒しの風よ、
เขาเรียกว่าตำแหน่งผิดชีวิตเปลี่ยนเลยนะเนี่ยอันเนี้ย
石煙狩り。
วางตำแหน่งผิดชีวิตเปลี่ยนจริงงั้นนะโอ้โห
癒しの風よ、彼らに安らぎを。
ไปไปข้ามข้ามข้าม สิบสี่ล้านเนาะมามาเรามาลองกันใหม่ <laughs> เดี๋ยวเปลี่ยนที่ยืนก่อน อ่ะสลับที่ยืนกันนะขออ่ะมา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 
私と小京の連携は鉄壁よ。相手が誰だろうと
เอากูไปบัฟหัวตัวอยู่ดีโอ้โห
突破できないわ。ここが正念場だ。
แสดงว่ามันบัฟพลังโจมตีเยอะที่สุดใช่ไหม
小京行くわよ。
はい、
เอ้ยมันบัฟตามอะไรวะเดี๋ยวต้องไปเช็คอีกโอ้
お姉様。
エナジートランスミッション。
my god
癒しの風よ、彼らに安らぎを。石煙カリン。癒しの風よ、彼らに安らぎを。
กลายเป็นว่าฟูมากูแห้งเลย <laughs> จี๊ด เมื่อไรเกี่ยวกับตำแหน่งการยืนมันเกี่ยวกับค่าอะไรสักอย่างหนึ่งนี่แหละ
ここが正念場だ。いっけー。消去行くわよ。
はい、お姉様。
エナジートランスミッション。
โอ้ยเห็นเอ็นสีให้อูโตฮิวสองรอบก็ทรมานจิตใจซะเหลือเกิน
癒しの風よ、彼らに安らぎを。石煙カリン。癒しの風よ、彼らに安らぎを。
เห็นภาพนี้มันแล้วมันบาดตาบาดใจซะเหลือเกินนะครับผมโอ้โห
お姉様。
ไปอ่าน skill ให้ดีๆก่อน อ่านให้ดีๆ <laughs> แม่งเอ้ย
あ、小京の胸のあたり、汚れてるみたい。
พลังโจมตีสูงสุดของฝ่ายเรานับตามพลังโจมตี หัวโตตีเท่าไหร่
サポートは任せてちょうだい。
สี่หมื่นสามแปดแปดหนึ่ง สี่สามแปดแปดหนึ่งแล้วก็ฟูมา
サイは投げられた。
ฮะ ทำไมโจมตีมันห่างกันอย่างนั้นน่ะเพราะดาวเหรอ
サポートは任せてちょうだい。
กูว่าใช่แน่เลยเพราะดาว
部隊をし
ดาวมันดาวมันก็ใกล้ๆกันนี่หว่า
サイは投げられた。
เอ๊
俺たちができる。
ยังไงวะ อ้า my god สงสัยต้องได้อัพฟูมาแหละสักวันหนึ่งอะ ให้ตายเถอะ ใช้หมื่นเลยเหรอแพงอ้า my god โอ้โหกลายเป็นว่าหัวโตเป็นตัวละครตีแรงสุดในทีมผมเฉยเลย ถามจริง ถ้าไปตีบอสโลกอ่ะอาจจะได้อยู่ แต่แต่บอสโลกมันตีไม่ได้แล้วอะ ไม่ก็ผมก็ไม่อยากใช้เพชรด้วยไงแม่งเปลือง โอเคนะครับผมโอ้โห ดีนะดีนะถือถือก็เป็นตัวละครที่ดีนะใต้เกี้ยวเสือเกี้ยว แต่ต้องหาตัวฮิวอื่นเหรอไม่ได้ดิเพราะว่าฮัวโตะแม่งก็ฮิวดีอยู่แล้วอะ
少将の胸のあたり、汚れてるみたいです。
ทำไมฮัวโตะผมตีแรงไงวะตั้งสี่หมื่นสามถามจริง
サポートはね
เชี่ยฮัวโตะแม่งตี
えね
ตีแรงมากฮัลโหล
サポートは任せてちょうだい。
มึงใส่อะไรไปเนี่ย
部隊を指揮する能力は。
ก็มันเลยใส่อะไรเยอะแยะนี่ก็ใส่หลบหลีกกับเลือดเนี่ย แล้วพลังโจมตีมันมาจากไหนวะมันมาจากดาวเหรอ
サポートは任せてちょうだい。部隊を指揮する能力は
คือปลดดาวปุ๊บเนี่ยมันก็เพิ่มเพิ่มซะเยอะเลยนะเอาจริง
言うまでもなくあなたには負けないわよ。
เออว่ะแม่งเพิ่มเยอะมากเลยเพิ่มพันห้าถามจริง โอ้โห ท้อแล้วกูจะตีบอสกิวยังไงนี่กูถามก่อน โอเค คลิปนี้ก็ประมาณนี้แหละครับผมท่านผู้ชมก็แค่มาเปิดตู้ของห้องดาราศาสตร์ให้ท่านผู้ชมดูเฉยๆนะครับผม อ้าวเดี๋ยวเดี๋ยวใช้เพชรได้ด้วยเหรอ ถามจริงใช้เพชรเปิด คุ้มไหมเนี่ย มันก็อาจจะคุ้มสำหรับคนเติมเกมนี้นะแต่ผมมองว่าไม่คุ้มนะครับผมเพราะว่าเอาเพชรไปเปิดตู้ตัวละคร limit ดีกว่านะฮะอืม แล้วก็อย่างผมยังมีให้แลกอีกใช่ไหม ให้แลกอีกทีหนึ่งนะครับผมก็เดี๋ยวต้อง รออีเวนต์หน้ามาก็มาแลกเพิ่มนะครับผมก็ชิวๆไป โอเคนะครับผมงั้นสำหรับคลิปนี้เนี่ยผมก็คงต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับผมพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ